สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ บวบหอมค่ะ นี่บวบหอมที่ป้าบัวปลูกไว้หน้าบ้านเนาะนี่เลื้อยขึ้นแล้วค่ะ เลื้อยขึ้นปอฟางนี่ค่ะ ที่ป้าบัวมัดไว้แต่ยอดผอมผอมค่ะนี่ ยอดผอมมากๆ เพราะว่าเขา ไม่มีสารอาหารเนาะเพราะว่าตอน เอาเมล็ดลงดินเนี่ยป้าบัวไม่ได้เอาปุ๋ยสูตร15รองพื้นปกติ ถ้าเราปลูกเมล็ดพันธุ์เราต้องเอาปุ๋ยสูตร15รองพื้นค่ะ นี่ไม่ได้เอาสูตร15รองพื้นเขาก็ไม่มีสารอาหารเนาะ เนี่ยค่ะ ยอดเล็กๆผอมมากค่ะนี่ค่ะ มาดูฟักแฟงค่ะ นี่ฟักแฟง ฟักแฟงขึ้นดีมากค่ะ ต้นฟักแฟงก็ถอนออกทิ้งไปบ้างเนาะเหลือไว้นิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ อุ้ยพูดผิดไม่ได้นิดหน่อยค่ะ เหลือไว้5-6 ต้น อุ้ยพูดผิดขอโทษนะคะ ไม่ได้ว่าเหลือนิดหน่อยนะคะ เหลือไว้6-7 ต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาไว้พอดีเนาะ ค่ะ อันนี้เป็นบวบงูค่ะ บวบงู2สายพันธุ์นี่ปลูกใส่ กระถางขึ้นดีแบบนี้ อันนี้พันหนึ่งค่ะนี่พันหนึ่งอันนี้อีกพันหนึ่งดู อันนี้ต้นใหญ่ใหญ่ อันนี้ต้นเล็กค่ะ ประมาณนี้เนาะ เนี่ยค่ะ <coughs> แล้วทีนี้ป้าบัวก็จะมาบำรุงค่ะ นี่ บำรุงก็มีนมค่ะ นมโรงเรียนเนาะแล้วก็ปุ๋ยเกล็ดค่ะ นี่ปุ๋ยเกล็ด แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ นี่เตรียมน้ำไว้แล้ว เพราะว่า เขาโตขนาดนี้แล้วเราก็ อันนี้ได้เนาะคือแบบ บำรุงได้แล้ว มาค่ะ นี่เอาทีเดียวจบเลย ตั้งกล้องไว้ทีเดียวจบเลยเนาะ นะคะ ปุ๋ยเกล็ดก็ <coughs> 1ช้อนค่ะ1ช้อน ใส่ลงไปค่ะ ปุ๋ยเกล็ด1ช้อน
ปุ๋ยเกล็ดเหรอ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ต้อง
นมนี่ก็ใส่หมดเลยค่ะนี่
20 นาที
นมโรงเรียนเป็นซองแบบนี้เอามาไว้คืนเดียวก็บูดแล้วค่ะนี่
อะไร
คนให้เข้ากันแล้วก็ลดค่ะ ลดลงไปเลยนี่ค่ะ <coughs> ลดลงไปเลยเนาะนี่ค่ะ
เย่
มาด้านนี้ ค่ะ
เย่
บำรุงเขาได้แล้วค่ะ ต้นประมาณนี้ อันนี้บวบหอม
จุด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 
เห็นบวบหอมไหม เนี่ยค่ะ อย่าตีน้องลูกอย่าตีน้องเจ็บลูก เนี่ยค่ะ รดให้หมดเลยค่ะ นี่ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ บำรุงด้วยนมค่ะนมก็เป็นนมบูดเนาะ หลานเอามาจากโรงเรียนก็ใส่ตู้เย็นไว้สักกระบูดแล้วล่ะค่ะบูดแล้ว แล้วก็ปุ๋ยเกล็ดค่ะนี่ซื้อติดไว้ค่ะ ใช้ทีละช้อนแบบนี้ละค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง พืชผักเราโตพอประมาณแล้วเราก็บำรุงนะคะบำรุงได้แล้วค่ะเพื่อให้เขาได้มีสารอาหารนะคะ ค่ะ ป้าบัวก็ขอขอบคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะคลิปนี้ป้าบัวก็ พามาให้ฮอร์โมนให้ปุ๋ยกับบวบหอมฟักเฟงบวบงูค่ะคลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ